สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้พบกับ ผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระ นะครับ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ วันนี้ก็ มีนกนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะ มานำเสนอนะครับให้พี่น้องนะครับ ได้ร่วมกันวิเคราะห์พิจารณานะครับ ศึกษาข้อมูลนะครับ ร่วมกันนะครับ ซึ่ง นกตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบอกกับพี่น้องว่าเป็นนก ที่ ผมต่อได้กับมือนะครับ โดยเป็นเฉลยของเจ้าเป็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านได้ติดตามอยู่นี่ก็คือ ผมต่อได้นะครับ ตอนผมมาอยู่ ซื้อบ้านตรงนี้ นะครับ ใหม่ๆนะครับ แล้วผมก็ต่ออยู่หน้าบ้าน นะครับ ต่อได้อยู่หน้าบ้าน นะครับ เป็นเฉลยตัวแรกนะครับ ที่เจ้าเป็ดต่อได้ นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับก็ อยู่กับผมมานะครับ เป็นเวลา ปีกว่าๆแล้วครับ พี่น้องนกตัวนี้ นะครับ ซึ่งมีของดีด้วยตัวนี้ก็คือเป็นนก ที่มีเส้น ขนแมวนะครับ นกตัวนี้ นะครับ คือพูดง่ายๆที่อยากจะนำเสนอก็คืออยากให้ท่านดูลายคอนกนะครับ นกตัวนี้นะเหตุการณ์ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นนกที่ ดันกรงนะครับ พี่น้องครับ เนี่ยนกมุดกรงดันกรงนะครับ จนลายคอนี้พัง นะครับ อันนี้มีตาข่ายเฉยๆนะครับ ผม และหลังๆมานี่นกมันก็เริ่มดีขึ้นก็คือแบบ ไม่มุดแล้วนะครับ ถ้ายังนี่เห็นไหมครับ คือมันจะมุดดันกรงนั้นนะครับ ช่วงนั้นคือผมยังไม่ใส่ตาข่าย นะครับ นกก็จะ ดันกรงออกไปข้างนอกนะครับ จนทำให้ ลายคอนั้นนะครับ พัง นะครับณตอนนี้ก็ยังไม่หายครับนกตัวนี้ก็ต่อได้นะครับ เมื่อวันที่21นะครับ21 พฤศจิกายนนะครับ เมื่อ ปี 63นะครับ ปี 63นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ปี 65 แล้วครับผมนะครับ ปี กับอีก 2-3 เดือนนะครับ นี่แหละ ก็ยังไม่ขึ้นไม่เกินครับพี่น้องครับ นี่อยากจะเอาให้พี่น้องดูนะครับ คือนก ก็มีบางช่วงนะครับที่เรียกที่อะไรอยู่นะครับ แต่นก มันไม่ขึ้นไม่เกิน ไม่ไปข้างหน้านะครับ นกยังอยู่ที่เดิมอยู่ นะครับขันโยนอะไรก็ อยู่กับที่ นะครับจริงๆแล้วนกจริงๆแล้วมันน่าจะได้ฝึกนะครับในนก นะครับน่าจะได้แบบเอามาฝึกแล้วนะครับซึ่ง เจ้าส่งท้ายใช่ไหมครับได้31นะครับได้วันที่31ธันวาตัวนี้ได้วันที่21พฤศจิกาเห็นไหมครับ เจ้าส่งท้ายยังไปแล้วครับตอนนี้ทั้งเทียบคูทั้งอะไรแล้ว นะครับอันนี้คือ เล่านะครับประวัติของนกตัวนี้นะครับ ซึ่งอยากจะนำเสนอให้พี่น้องดูตัวนี้ก็คือมันจะเข้าประเด็นของผมก็คือนกที่ ดันกรงนะครับนี่หนึ่งข้อ ที่บอกว่ามันเลี้ยงยากครับพี่น้องเลี้ยงยากคำว่าเลี้ยงยากคือขึ้นยากกว่าจะขึ้นช้า นะครับคือผมจะมีอยู่3ข้อหลักๆก็คือ1นกที่ ดันกรงแล้วจมูกแตกนะครับ2หัวแตก3นี่แหละครับผมมุดกรงจนดันกรงจนลายคอพังนะครับซึ่งนกตัวนี้ก็เป็นประเด็นที่3ก็คือนก ดันกรงจนลายคอไหมครับพัง นะครับยังตัวนี้ยังไม่มีความนิ่งยังไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่แหละประเด็นนะ ครับแต่นกตัวนี้เป็นนกที่มีคารม นะครับคารมดีด้วยก็คือเป็นนกที่ เรียกคำคูคำครับพี่น้องครับ นะ ผมเห็นช่วงหนึ่งที่มันเล่นในกรง นะครับ เห็นเล่นในกรงก็คือ เรียกคำคูคำ นะครับซึ่งเป็นคารมที่ถือว่าหายากเหมือนกัน นะครับสำหรับนกเรียกคำคูคำ นะครับ ผมก็เลยต้องได้ เก็บไว้ครับพี่น้องครับ นะจริงๆแล้วถ้าเอาจริงๆแล้วผมปล่อยแล้วนะครับนกแบบนี้นะครับเป็นปีแล้วยังจะมาขันอิดออดอยู่เงี้ยนะครับผมจะปล่อย คืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับแต่พอดีว่ามันเป็นนกคารม นะครับเสียงก็เพราะนะครับเสียงคันโยนก็เพราะหนึ่งกุกด้วย นะครับเสียงเรียกก็เพราะอีก ครับคือโดนใจหลายๆอย่างนกตัวเนี้ยนะครับ ก็เลยแบบ ดันเลี้ยงมาเรื่อยๆครับผม นะจนถึงตอนนี้ ก็ยังเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวรอ ดูนี่ครับสักหน่อยจะถ่ายขนหรือเปล่านี้ต้องรอดูนะครับ ไม่ใช่คออย่างเดียวนะครับพังนะครับหน้าอกก็พังครับ หน้าอกก็พังนะครับเป็น เหมือนว่าเป็นรอบคอเลยนะครับรอบคอรอบอกเลย นะครับเพราะว่าเกิดจากการดันกรง นะครับนี่นะครับผมถึงบอกว่า นกพวกนี้นะถ้าเราเลี้ยงเนี่ย นะครับมันจะขึ้นช้าครับนกขึ้นช้ามากๆนะครับมันจะเสียเวลามันอาจจะเป็นต่อแล้วครับพี่น้องแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการเลี้ยงนั้น เยอะนะครับเยอะกว่านกตัวที่ไม่ดันกรงจน จมูกแตกจนหัวแตกนะครับหรือลายคอพัง นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะเลี้ยงขึ้นยาก นะครับนะก็เลยแบบว่าอยากจะเอามาให้พี่น้องดูนะครับว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าตามที่ผมพูดเนี่ย มันจะเลี้ยงขึ้นยากจริงหรือเปล่า นะครับนี่ก็คือบ่งบอกได้แล้วว่า โอ้โหแบบ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย นะครับถ้าเป็นนก โล่งธรรมดาเนี่ยนะครับโอ้โห นะครับ ผมปล่อยตั้งแต่ได้อายุเขาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่21พฤศจิกายนนะครับ64แล้ว นะครับจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับแต่นี้ก็เลยแบบว่าอ่ะ ไหนๆมันมีคารมนะครับมี ของดีนะครับเรียกคำคูคำ นะครับซึ่งเป็นคารมที่หายากนะครับก็เลยแบบทดลองเลี้ยงไว้เสียงก็โดนใจเป็นนกหนึ่งกุกด้วย นะครับเป็นนกทน เสียงกลางด้วยนะครับก็เลยแบบโอ้โหแบบ เอาลองดูสักตัวนะครับคงจะ ไม่เป็นไรแล้วก็ ถือว่าเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ให้พี่น้องดูด้วยนะครับวันนี้ก็เลยเอามาเปิดประเด็น นะครับสำหรับนกที่ มุดกรงดันกรงจน ลายคอพัง นะครับอันนี้คือ มาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับก็คงจะต้องเลี้ยงเขาไปอีกสักหน่อยครับพี่น้องครับ ผมจะลองทนเลี้ยงไปสักให้มันได้สัก2 ปีเลยพี่น้องครับเดี๋ยวรอให้เขาถ่ายขนก่อน นะครับรอให้เขาถ่ายขนก่อน นะครับถือว่าเป็นกรณีศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับนกที่ ดันกรงแล้ว จนลายคอพังนะครับหรือจมูกแตกหรือหัวแตก นะครับนี่แหละสามอาการนี้นะครับจมูกแตกหัวแตกนะครับลายคอพังนี้ นะครับเลี้ยงยากขึ้นยาก นะครับนี่แหละ นะครับก็เลย นำมาเล่านะครับเผื่อมันเป็นแนวทางนะครับหรือช่วยกันวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์จุดนี้นะครับให้มัน เป็นข้อสรุปที่อาจจะไม่ 100% แต่ว่า อาจจะเป็นข้อมูลได้นะครับในการ ว่าเราจะเลี้ยงต่อไปไหมนะครับจะเปลืองข้าวไหมอะไรประมาณนี้ นะครับแต่สำหรับผมเหลือไว้ตัวเดียวนะครับจริงๆตัวอื่นผมก็ปล่อยหลายตัวแล้ว นะครับแต่ว่าเหลือไว้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นนกคารมเรียกคำคูคำ นะครับถ้าเป็นนกต่อนะครับตัวนี้ผมว่าสุดยอดนะครับเรื่องคารมเนี่ยนะครับผมเห็นช่วงหนึ่งที่เขาขึ้น นะครับ ที่เขาขึ้นนะครับ แล้วเขาปล่อยออกมาผมนั่งฟังโอ้โหแบบ ผมคาดหวังไม่มากครับนกตัวนี้ตอนแรกนะครับ พอขึ้นได้แป๊บเดียวนะครับแทนที่จะขึ้นต่อเนื่องกลับกลายว่า กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผมขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแทนที่ขึ้นแล้วมันจะไปเลย นะครับอันนี้แบบกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับผมขันเป็น บางวันบางวันก็ขันบ่อยบางวันก็ไม่ขันนะครับผมก็แอบฟังอยู่นะครับสำหรับนก ตัวนี้นะครับนั่นแหละครับก็ ถือว่าเอามานะครับ ให้พี่น้องได้ ศึกษานะครับร่วมกัน นะครับผมเอาละครับผมก็ยังไงก็ รอดูนะครับรอดูตัวนี้ผมจะเลี้ยงไปอีก นะครับ จริงๆแล้วผมจะปล่อยแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับ แต่ว่าอะยังไงบางคนว่าเดี๋ยวขึ้นช้าก็ลองดูเผื่อมันเป็นต่อนะครับเผื่อบางคนแบบว่าเจอแบบผมไงนกของดีนะครับ ของดียังไงคือ มีทั้งสมมติว่าริวตันอย่างเงี้ยครับริวตันคู่อ่างเงี้ยแต่ว่ามันเกิดอาการแบบเนี้ยบางคนก็ เสียดายจะปล่อยนะครับ ก็ลองทดลองเลี้ยงผมเหมือนผมดูก่อนนะครับ ผมก็จะ ทดลองไปอีกนะครับ ถือว่าช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ผมเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ 100% นะครับ ก็อยู่ที่พี่น้องช่วยกันนะครับ วิเคราะห์ร่วมกันนะครับ ได้ผลยังไงอะไรยังไงก็ค่อย นำมาเล่านำมาบอกกล่าวนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับต่อไป นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ